วันนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาน้ำหนักตัวเยอะทานเยอะทานบ่อย ทานจุกจิกระหว่างวันนะคะ สายลดความอ้วนแนะนำให้ทานชัวพลัสก่อนอาหาร 15-30 นาทีนะคะ ตัวนี้จะช่วยบล็อก burn ไขมันนะคะ ไม่ให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมไขมัน แล้วก็ไขมันส่วนเกินที่อยู่ในร่างกายของเราตัวชัวพลัสเนี่ยก็จะช่วยเผาผลาญให้ไขมันตัวนี้ออกไปด้วยนะคะ ทานก่อนอาหารวันละ 15-30 นาทีก่อนอาหารนะคะ 1 ถ้าเป็นอาหารมื้อหนักก็ทาน 2 แคปซูลได้เลยนะสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคไตโรคร้ายแรงนะคะโรคไตโรคไทรอยด์ไทรอยด์เป็นพิษนะคะ แล้วก็คุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด ยังจะไม่แนะนำให้ทานเป็นตัวชัวพลัสนะ แล้วก็ที่สำคัญใครที่แพ้อาหารทะเลก็ยังไม่แนะนำให้ทานนะคะ นอกนั้นโรค ทั่วไปสามารถทานได้ปกตินะคะลูกค้าค่ะแนะนำให้ลองทานนะคะ สารสกัดของเรานะคะ ปลอดภัยมีอย.รับรองนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายไม่ตกค้างในร่างกายนะคะ จะมีพริกขี้หนูสวนส้มแขกวิตามิน B2 วิตามิน B1 นะคะ มีไคโตซานนะคะ ตัวนี้ใครที่ยังไม่เคยลองนะ ลดยากลดน้ำหนักยากแนะนำให้ทานชัวพลัสเลย